สวัสดีครับ อ่ะสายแล้วนะครับผมประมาณเก้าโมงครึ่งเลยนะฮะ ก็ยังถือว่ายังดีนะครับผมยังมีตัวให้กินดอกดอกพงเนี่ยนะ ผึ้งจะเอาเกสรนะครับผม แต่ถ้าเช้ามาเช้ายิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะมาเยอะแล้วก็เกสรเนี่ยจะเต็มวัยนะครับผม ถ้าสายมันก็จะนานหน่อยหนึ่ง สำหรับการยืนดูตัวนะครับ สังเกตที่ขานะครับผมเกสรเต็มเกือบจะเต็มแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ มีหลายตัวครับผมแต่เห็นบินไปสองตัวแล้วนะครับวนเลยนะครับ โอ้โหมันบินขึ้นไปแล้ววนก่อนนะฮะ วนแล้วก็ ไปสายๆขึ้นไปโน่นโน่นนะครับไปทางต้นไม้ต้นโน้นนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่อาจจะเลยไปนะครับผมเพราะโด่งมากนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมจะไปดูตัว แถบโน้นอีกทีนึงตรงต้นไม้นะฮะถ้ามันมีตัวกิน เราก็จะ ดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันบินตัดไปทางไหนอะไรเงี้ยมันก็จะใกล้ขึ้นผึ้งขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ต้องค่อยๆขี่ไปนะครับตามคลองนี่ค่อยๆเลาะดูด้วยนะฮะ คือดูตัวตัวขึ้นตัวลงจากหลังเหมือนต่อเลยครับผม ผึ้งออกหากินก็บินขึ้นบินลงเหมือนต่อนะครับ ไปครับไปดูกันฮะ เอ้า ถือว่าเต็มเต็มฟุกๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครตีหรือยัง เหมือนมีคนลุยนะครับข้างหน้าผมเนี่ยนะ เห็นตัวเข้าตัวออกไหมครับเพื่อนๆน้องๆเดี๋ยวให้มันบังอยู่นะครับ สังเกตที่ดำๆนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงต้นตะขบนั่นนะครับผมนั่นออกมาแล้วครับผม เข้าไปแล้วฮะ เป็นเวิ้ง บึงนะครับผม เนี่ยครับผมไอ้กล้องตัวเนี้ย มันใช้ได้ตรงนี้เองนะครับผม เวลาเราจะดูตัวเข้าตัวออกนะครับ เพราะว่าโอ้โหไกลมากแล้วก็ลึกมากผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันสามารถ ช่วยผมเนี่ยดูตัวเข้าตัวออกได้นะครับผม หรือว่าเห็นอะไรดำๆไกลๆอย่างเงี้ยนะครับระยะหนึ่งกิโลอะไรเงี้ยถ้ามันลางๆนะครับแล้วก็ซูมมาดูได้นะครับว่ามันใช่ผึ้งไหม มันย่นเวลาการที่เราจะขี่รถเข้าไปเนี่ย ดูนะครับบางทีมันหาซอยเข้าไม่ได้นะครับอย่างตรงเนี้ยเป็นเวิ้งนะฮะ เป็นบึงเลยนะครับเป็นเป็นสระใหญ่นะครับผมผมต้องอ้อมไปฝั่งโน้นฮะ อ้อมไปฝั่งโน้นแล้วก็ไปดูผึ้ง ผึ้งแน่นอนครับผมนั่นคือตัวเข้าตัวออกผึ้งอันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับผมจากจุดที่ผมดูตัวมันโด่ง ไม่ไกลเลยฮะ เลยป่า เลยมุมป่ายางไปนู่นนะฮะประมาณสัก ประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะครับผมประมาณสี่ร้อยเมตร ถึงจุดที่ผมซูมไปนู่นฮะมุมดำๆนู่นนะครับผม ผึ้งอยู่นั่นฮะ ไปไปลุ้นกันว่ามันใหญ่มันเล็กมันยังไงนะครับผมขอให้อย่าอ่อนแล้วก็ อย่ามีคนตีตัดหน้า <laughs> ไปครับ วันนี้ผมขี่รถมานะครับผมมันเป็นสันเนี่ยนะ จะต้องหาทางเข้าครับผม ตอนนี้จอดรถทิ้งไว้เลยนะครับผม มันหาทางเข้ายาก เนี่ยครับผมต้นเนี้ยนะฮะที่ผมบอกว่าผึ้งบินมา มาจุดเนี้ยนะครับที่เห็นยอดไม้ใหญ่ๆนะครับผมเป็นต้นตะกูนะ ที่บินบนมานะครับผมมาจุดนี้ แต่ผึ้ง อยู่ห่างจากต้นไม้ต้นนี้ประมาณร้อยเมตรครับผม ก็ถือว่า บินมาตรงนะครับผมแต่การโด่งของมันน่ะ มันอาจจะเฉไปหน่อยนึงนะครับพอลมมันแรงนะครับผม การตามผึ้งไม่ห่างเลยนะครับผมไม่ไกลด้วยรังนี้นะครับ ดงละฟ้าแต่ทิ้งลงรังนะครับผม เดี๋ยว <laughs> มันเป็นคันคันเนี่ยนะคันอ่างที่ผมบอกนะครับ ผึ้งต่ำก็ถ้าใช้ได้ก็ไม่ต้องไหลมากมายครับพันๆเอานะครับ ให้เกิดควันก็ตีได้แล้วนะครับผม นู่นฮะเดี๋ยวเข้าเข้าแง่โน้นนะผึ้งอยู่ตรงนี้เองนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครตามหรือเปล่านะครับ ขอให้รังใหญ่ๆติดดินเลยนะครับผม โอ้ยรกครับผม นู่นครับข้างหน้านะ นี่ครับผมอาจจะไม่ใช่พุ่มตะขบนะ มองไกลๆเหมือนตุ้มพุ่มตะขบ หรือปอกระสานี่แหละครับผม เจอแล้วครับผมไม่ใช่พุ่มปอกระสาไอ้ไม่ใช่พุ่มตะกบนะ ใบมันเหมือนกันมาก นู่นนะครับผมผึ้ง เอาการครับผมเดี๋ยวขอทำครบแป๊บหนึ่งนะครับ จากที่ผมซูมนู่นนะฮะผมยืนอยู่ขอบสระฝั่งนู้นนะ ตรงต้นไม้สูงๆนู่นนะครับ ไฟแช็กเตรียมพร้อมครับ การเข้าหาผึ้งนะฮะ น้องๆยังไม่ต้องไปถึงโน่นนะครับ จุดก่อนครับผม พอเกิดควันข้างบนเห็นไหมมันจะขึ้นมานะครับผม ให้เป่าใส่ไปเลยนะ ทีเนี้ยมันโอ้โหอยู่แก่เลยครับผม มันก็ไปแล้วนะครับผมผึ้งไม่เหมือนมิ้มนะฮะ หัวน้ำสวยอย่างเดียวพอครับ สงสัยรังไม่เอาครับผม หัวน้ำครับผมรังแก่ ไปเดี๋ยวผมขอหัวน้ำนะฮะ เกาะนานเกินนะครับผมไม่มีก็เห็นนะฮะตรงนี้ หวานอมเปรี้ยวเลยนะครับผมหัวน้ำนะครับ อืม อ่ะได้คุ้มครับผมนะหัวน้ำสวยอยู่ กล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับผมมันมันย้อนแสงนะครับผมผมไม่เอาจริงนะตัวนะครับผม ไม่เชื่อครับปล่อยให้มันแต่ถ้าอยู่หรือจะขาดอันนั้นหนอนชัยแล้วนะครับผมหนอนผีเสื้อนะฮะมันชัยนะครับผม นี่ครับชีวิตต้องลุยแบบนี้นะฮะถ้าเจอผึ้งต่ำอย่างเงี้ยมันจะอยู่จนแก่นะครับเพราะบางคนเขาดูตัวไม่เป็น หรือว่าค้นไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เทคนิคมีหลายอย่างนะครับผมการดูตัวผึ้งการตามผึ้งต่ำนะครับ ที่จะทำให้เราเจอรังแบบนี้นะครับผม ใช้ไปหน่อยเดียวนะที่ผมเอามานะครับผม เป็นหญ้าที่เขาตัดนะครับ เป็นห่วงรถด้วยนะครับผม ก็ของเคยหายหมดเลยนะครับผม ส่วน เอฟ ซี บางท่านก็ผึ้งหาย คือพวกเอาหมด ไม่รู้จะเอาไปทำไมนะครับหาเหนื่อยจะตาย <laughs> ไอ้พวกขโมยก็จ้องนะครับ ไปครับผม ก่อนออกน้องๆทุกคนทุกท่าน ไม่ว่ามือใหม่หรือมือเก่า ไฟเป็นสิ่งสำคัญนะครับ กับป่านะครับผม ตีผึ้งยังไม่เท่าไฟไหม้นะครับผม ถ้าไฟไหม้ป่าในแหล่งอาหารของสัตว์ต่างๆมันหมดนะครับรวมทั้งแมลงด้วยนะครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด